มีคนบ่สนใจเนาะ จักแม่งเลยก็
เอามานี่เยอะดีนี่เลย ก็ยังหลายอยู่กินก็บ่หมด เจ็บประเดะเหนียวๆ สบายดีทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ลาน้อยพาทุกคนมาไฮ่มาสวนคือเก่าทุกคนเอ่ยเฮ็ดเลยละมันเป็นวิถีชีวิตของเฮาก็วนไปวนมาแบบนี้ละทุกคนเอ่ยบางมื้อ Larnoy ก็พาไปหาอยู่หากินบางมื้อ Larnoy ก็พามาขุดมันต้น ขาวๆกำลังหนมา ตัวตานี่ก็บ่ทันได้แห้ง เมื่อวานนี้นะ เฮาก้นทุกคนเอ่ย งัดก้น แต่ Larnoy บ่ได้ถ่ายคลิป มามื้อนี้นะมาหน น้อยสิมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ไป บ่ข่าวหนท่ายังได้ซ้ำนี้ทุกคนเอ้ย เบาลิงเบาลิงอยู่พุ เฮ้เพอลิง ขุดพี่เลอ คุณแม่หูจี้คนเบาลิงเรา สูงนี้ก็เป็นฤดูร้อนทุกคนเลย เฮาเฮ็ดเวกก็เฮ็ดได้แต่ตอนเช้ากับตอนแลงก็ค่ำคืน มี FC ว่าตอนแลงก็เฮ็ดได้ประมาณ16โมงตอนเช้าก็เฮาเฮ็ดได้ประมาณฮอด9โมง4โมงก็ฮ้อนแล้วทุกคนเอ้ย เฮ็ดต่อไปก็บ่ไหวสิเป็นมิ่ง เพราะว่ามันแดดแห้งสูงนี่นะ นี่บ่วิ่งขุดอยู่นี่กะ นะแม่หูจี้ ได้หลายเติบ เดี๋ยวไปหนช่วยขาวๆก่อน อดเบิ่งไปก็เด้อทุกคน ว่าช่วงนี้เฮาเฮ็ดน้ำมันต้นก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินทุกคนเอ้ย แต่ละมื้อก็มาก้นมัน ศพกุบก็เบี้ยวสว่างอยู่ทุกคน เพราะว่ามันค่าเก้าผมนี่เก้าผมไว้แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ เมื่อวานนี้นะบ่ลิงไปเฮ็ดแหวแล่นทุกคนเอ้ย เห็นห้อยมันยางขึ้นกงไม้หั่นบ่ลิงเราไปเฮ็ดแหวเซอร์แต่บ่ทันได้ไปยาม บ่ลิงว่าประมาณ มันเหี่ยวทุกคน ประมาณฟดเหี่ยวโหแล่นยังลงมา แต่สิถึกหรือบ่ ถ้าไปลุ้นนำกันทุกคน ประมาณ 2-3 มื้อบ่ลิงว่าจังไปยามเบิ่ง หดไปก็ไก่เติบทุกคนเลยบ่ทอๆก็พูนอยู่เตอผู้บ่อน50ปั้นนะ เยอะทุกคนเบิ่งความไกลแต่บนเฮาหนมานะบ่แต่หงปัดขึ้นไปนะ พูทุกคน พูน ปุ้นเหนือปุ๊ ไกลเติบ ปุ้น หดลงมาเธอละรอทุกคนนานเมิดอยู่มันไก่เด้เขาก็ลบไปลบมาอยู่นี่แหละ ตัวนี้เบ้าขาวโอ้แล้วทุกคนเลย เบ้าขาวโอ้ไปกินข้าวเช้า ว่าตอนเบ้าขาวห้ามมาน่ะบ่ทันได้กินข้าวเช้าแล้วน้อยบ่ทันได้เฮ็ดกิน ก็ห้ามมาก่อน แล้วน้อยน่ะกินข้าวให้กินข้าวแล้วแล้วจะได้ห้ามมา แล้วก็เบ้าขาวเอาไปกิน โสดรอเลยรวมตีย่านแต่เฮนำทางอะเลย ตอนนี้ก็แดดกาได้ละเฮาสิมาเตะมันก่อนบัดนี้นะขออนุญาตเว้าบ่สุภาพเด้อทุกคน โคตรมัน แต่คนแบบนี้แต่คนมันจังแล้วไว้ ครอบนี้เฮาต้าบ่ได้หนาทุกคนโดยเฮาต้าบากน่าจะมื้อแรกก็ฮือได้แหละเพราะว่ามันห้าวได้ละ ตอนนั้นก็ร่นเด้อล่ะร่นตัวนี้บัดนี้ หมุนหมุนหมุน เด็กมาแล้ว แล้วละเฮาคารนมันกะ อันน้อยๆนะเฮาอันไหนอย่างนั้นโทษดอก นี่นะ ไว้เฮอหมูน้อย บดเฮอห่ำเฮอหมู ตาแห้งๆแล้วก็บด บดเฮอเดียวกับข้าวกับห่ำ ห้าวเด้อค่ะนี่กะ พื้น ไป ต่อดีเบาข่าวก็เฮามาละ หดมันต้นน้ำเบาข่าวอีกก่อน ประมาณ2 ชั่วโมงเขาจังมาคาร่นอีกเทื่อนึง2 ชั่วโมงคาร่นเทื่อนึง แล้วน้อยสิหดท่าเฮาเบาข่าวเอาควายไปกินน้ำ จำล้อกับฮอนพันพา
เย็บเด้
พี่เด้อ
บ่ได้ใส่ต่อ
เดี๋ยวบ่เบิ่ง
มันเป็นบ่ได้ใจนะ
โลนี้คือเบาขาวเอาไป ยังจะกอง ยังกองนี้ แล้วกองนั้นยังสองกองสามกองกองนั้นแน่ กองพุ่นแน่สี่กองยังหลายกองเติบ หนไปหนมาหนไปหนมาแล้วล่ะทุกคนเอ้ย หนกะยังเลยแต่ตัวบ่ทันได้ก้นยังบ่แล้ว นี่ หลายเติบ ก้นบ้านนี้นะพอน้อยว่าก้นแล้วมือพระจากปั้นบ้านเดียว
เอาลงลุมมันเอาลงลุมมัน
หนแล้วกับผู้ดีเทงทุกคนเอ้ย
หน้านี่
พักผ่อนบัดนี้ พักผ่อนพักเทงกินข้าวกินน้ำ
เออไปที่เอาออกบอก
อ้าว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  มานะ กูเอานะอันนี้นะจะเก็บอันนี้
พอน้อยโครดมาต้นนี้ล่ะ มันบ่เปลี่ยนนะคนนี้บ่ได้คู่ ตัวน้อยกูพึ่งทิ่มละมันโหยเลย มาโทอิดอยู่นี่ มาโทอิดอันนี้นะ มาผมนี่กะเป็นโดไปได้ เอาไปโทยาแล้วก็มามะม่วงเข้าไปกินส้มทุกคน มะม่วงกับมัน นี่มาบังเยอะนึงคน ไปเลย อาถือ โอ้มานี่เยอะดีนี่เลย นะ
เป็นโรคดินอยู่สาวโอแมนเดียวเว้ยงานแม่นดูเงานี่แต่ว่า
ไปดิ้งเงินอยู่พูดทุกคน นะ มะม่วงกะ
ดงจอ
เยอะเลยนะ ยำยางอยู่ มะม่วงต้นเขากะ ทำสิกินทุกคนเอ้ย มะม่วงต้นมะม่วงไข่
วิช่างหัวส้มนี่ช่าง
หูอยู่ป่ายหูบริงกันโนดอยู่ มะม่วงไข่กะกำลังเยอะ งานนี่นะดู งาน โอ้ มาอยู่ดิทุกคน เปาลิงแมนปุกลงมา เครื่องแล้วบะจักจะว่าเครื่องเลยนี่เชียวนะ หน่วยจุยๆเลย เอาอีมาหนึ่งพ่อลิง ฮะ โอ้ถือรถถีบบ่
เตะ บ่ได้
เตะอายะทุกคน ปอมานี่เครื่องเลยนะส่งเข้าไปกัน
ไอ้วะ
พอแล้วพออู้ส่งมาอยู่นี่ก็จะกินนะ
พอแล้ว
ฉีมะปู นะมานี่กับเยอะหนึ่งเขาหมูเดินมาตัวนี้นะหมูจีเฮาไปกินอยู่ไห้
เมื่อได้มาไงครับ
ประมาณนี้หมูอามาหนึ่งก็พอจ้ะมงไข่กลางคืนมาเนาะโง่อยู่กินคนเออสวาบที่จะที่แล้วก็เสียงมันย่ำนะกบเก็บกบเก็บเอาก็ มันต่ำนี่จะน้อยงูกินปิดเอาสิ เฮาไปกินชม
ลอยนิดลอยตกลอยนิด
พอแล้ว แดดด่ะนะจนเป็นให้ยิบๆทุกคนเลย
เอออุณหภูมิมื้อนี้40อุณหภูมิองศาบ่
เจ้าพอท่านเบิ่งนี่
เพื่อ 35
เอาของกินเข้ามากินอยู่ไห้มื้อนี้นะ นี่โคจีนายดีตามมาโทก่อน ตามโทกีกับโคจีนาย สตุลานี่กินพี่เด้อ
ตำมาห้อง
สตุลาเยอะข้าวเลยกินก่อนทุกคนตำหุ่งมาแต่เฮิรนบริงบ่ข่าวได้กินเด้อบ่
ยัง
ยัง บริงกระสุนเฮามากินอยู่ไห้กับบ่ข่าวบ่เฮามา มาโทอีท ตำแล้วก็อีท โทอีทมาโทขาวปนกันยังพันได้ล้างเลยหากไปจะไปล้างน้ำ
อีพอเพื่อเอามาตัวนี้
หามไปโพสองคน
เอาเมื่อเขาก็หา ด้วยดักเลย
เดี๋ยวจะลามาจับกล้อง ตำโท กุกน้อยพวกตำเนี้ย
อย่างนั้น นะ ก็ เอาตัวเลย
เสียงดิน เสียงแมงจิงจันนี่อีกอีอยู่ แนวกินง่ายฮะกะมีเท่านี้แหละทุกคน นี่โคจิกง่าย กับแมงหูจี้นี่แมงหูจี้อันนั้น โบลิงคูดเมื่อเช้านี่ โคจิกง่ายโคแมงจุดจี้เคยกินบ่ทุกคน มาเด้อทุกคนกินข้าวง่ายน้ำกัน
ข้าวเทง
ข้าวง่ายข้าวเทงตอนเทงแดด
แซ่บ
จำมาโชว์ กับโคจิกง่ายแซ่บ น่ะ จำหุ่งสักล่ะ กับผักคะเพื่อนทุกคนเลย แซ่บ โคสเบอร์ขี้หูดหอมๆเลย อาหารบ้านเฮา ตำหุ่งสตุลาก็แซ่บเนาะ
หมูหมอยมันแกวดบ่เนาะ
เออมันลาบมาเชื่อต้องหาข้อหมูนะ
บ่ได้แวะ บ่ได้แวะบ่ได้แวะ
หมูนั้นอยู่มีบ่อยู่ข้อหั่นน่ะ
นี่
นี่นะ
มันก็ไม่หมูเลยจ้ะ เฮ้ยพอไปเบิ่งอีกข้าวอีนะ
ก็เบิ่งแล้ว
แซ่บบ่พอ แซ่บบ่ว่า
แซ่บ เอาเอง เอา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 
แซ่บคน
คือบ้านติบข้าวตั้งอยู่กลาง กู
กินกับเจ้าจุนไห้ด้วย โอ้ กินกับเจ้าปุ๊
ไปเชียงงานเลย
ยังฮ้อนเลยมีก่อนจูหายนะ เสียบแต่มาถูกอ่ะ
ให้หายเงินคน
อย่าร้องเพลงไม่กินข้าวคลั่ม เขาเรียกคลั่ม น้อยอ้อแล้วทุกคนเออ ไปเบิ่งยานไฟลามมาซื้อข้อหมูเพราะว่าข้อหมูแล้วน้อยอยู่ป่าฮะ วิหลงบ่ละน้อยไปเกิดมันนั้นนะ ยานไฟอยู่ไห้เขาลามมา แต่ว่าหุ่งก็ยังหลายอยู่กินก็บ่หมด แต่มาหุ่งจาง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ได้ละกี่ข้าวกันทุกคนเออกินดิ้นมันนี่ จำหุ่งจตุลา ตามมาถูกก็ยังอยู่ แซ่บ อาหารบ่มีเลิศ กินข้าวยาแล้วก็พักผ่อนหน่อยนึง มาตำแจ่วกินส้มวันนี้ เจียวเฮาซื้อหัวผัก เจียวประเดะเหนียวๆ เสียดายแต่บ่มีข้าวโพด กินบัดนี้ มันต้นกับพอน้อยเขาล่นแล้วล่ะ แห้งได้แล้วทุกคนเอ้ย
บ่
พอน้อยว่าตัวแรงนะกู้ มันแห้งจนก็รอบก็รอบแล้วฮะ เฮาตาบ่ได้หนาตาบางมันแห้งไว 3-4 แดดก็แห้งแดดมันแห้งอะไรอโลดิ
เอาจนละ
เกิดเลยยามมาก็เกิดละเออ
ซึ่งละ
โอ้โห เฮาสุดละกำลังเครื่องอยู่เออ กินมานี่มาเด้อ ทุกคนมากินมะม่วงน้ำกัน แบบ ส้มพิษ เอากินดู โหน้อยโคนมันยังไม่ยากเลย ทุกคน พอกินส้ม
ชมเด้
เจียวผัก
เจ็บคอ
มะม่วงต้นเครื่อง มันๆกรอบๆ